นะแต่เขาก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ ในนาได้ปกติตอนนี้เขามีลูกแล้ว ตอนนี้เขามีลูกแล้ว นะ อันนี้ครับข้อแตกต่างปูพระเทพปูตัวใหญ่เนี่ย ตัวเขาใหญ่
อืม
นะเนื้อเขาก็จะเยอะไปตามเป็นเรื่องธรรมชาติ ในบ้านเราจะมีปูสองสายพันธุ์
คือเมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมครับ
นะครับเมื่อก่อนไม่มี
อืม
นะครับก็จะมีที่ผมสัมผัสได้สังเกตได้มีปีที่แล้ว นะครับก็จะเริ่มจะเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ปูของประเทศเนี่ย เขาสามารถขุดรูไว้ลึกมากแล้วก็รูใหญ่ลึกมากนะครับประมาณสัก เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งถึงเมตร50เขาอยู่แบบลึกมาก
อยู่แบบลึก
นะ
อืม
ปูนาอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ
อันนี้ก็เปรียบเทียบ เราจับสองตัวมาเทียบกัน
ก็ อันนี้ข้อแตกต่าง
อ่า
นะครับเนี่ยตัวต่อตัวนะครับต่างกันมาก
อันนี้คือ
อันนี้คือปูพระเทพที่เขาเรียกกันเนี่ยผมเรียกว่าปูพระเทพคือเขาเรียกว่าปูพระราชทานก็มาแต่ละสายพันธุ์จริงๆก็ไม่
ปูพระเทพ อืม อันนี้คือปูนา
อะไรปูนา
ก็คือปูนาเขาจะ
ปูนาก็จะตัวเล็กกว่า
ไม่มีเขาเรียกว่ากล้ามเขาจะดำทั้งตัว ใช่ไหมครับ
คือเรื่องของสีเนี่ยผมคิดว่า มัน แบ่งไม่ได้แต่เรื่องของตัวเนี่ยมันจะสามารถบ่งชัดว่าเป็นสายพันธุ์อะไร
อืม อืม
นะตัวใหญ่กว่า
ครับ
ปูประเทศจะตัวใหญ่กว่าปูนาธรรมดาก็จะตัวเล็กกว่า
อืม
เนี่ยนะครับ
เนื้อเขาจะใหญ่กว่าเยอะกว่า
ตัวเยอะกว่า
นี่คือ สายพันธุ์ปูนะครับ
อันนี้ก็จะไปปล่อยนะครับอันนี้
อันนี้ปล่อยเราไม่ได้กินนะครับ
ปล่อย
อันนี้คือ
ลูกมันก็เริ่มมีแล้ว
เก็บคือฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกแล้วก็ลุงลีก็ไปจับมานะครับอันนี้คือปูประเทศจะใหญ่มากนะครับใหญ่มากเราเปรียบเทียบกับปูนานะครับ นี่ครับปูนาก็จะเล็กนิดเดียวนะครับ เนื้อมันไข่เขานะเยอะอยู่แล้วนะครับเขากำลังมีลูกนะครับ นี่
หมายความว่า ในบ้านเราเนี่ยก็มีสายพันธุ์ปูมาใหม่ๆ
ครับ
หมายถึงการ
อุดมสมบูรณ์
ความอุดมสมบูรณ์ของ พื้นที่นะครับทรัพยากรธรรมชาติก็มี
ครับ
เป็นต้นนะครับ
ก็ตอนนี้คือ
นี่ก็เอาไปปล่อย
เราจะเอาไปปล่อยนะครับคือรักษานะครับความสมดุลของธรรมชาตินะครับ
ปล่อย
นี่คือปูประเทศนะครับผมแต่ว่าสวยมากนะครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับคือ เขาจะเป็นก้ามสีขาว
แล้วก็ตัวออกจากสีม่วงๆสัญลักษณ์ของประเทศเขาเรียกอย่างนั้น
ป่วยออกสีม่วง นะครับถ้าเป็นปูนาจะดำ
แต่
ทั้งตัวเนาะ ปูนาจะดำทั้งตัวนะครับ
ใครก็ตามนะครับที่รู้จักชื่อก็ใต้คอมเมนต์
คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็น
<laughs> สายพันธุ์อะไรอย่างแน่แท้นะ
สายพันธุ์อะไรแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นประเทศใช่ไหมครับ
ส่วนบ้านผมเนี่ยเรียกว่าปูพระเทพนะปูพระราชทาน
ปูประเทศ นี่ครับกำลังลูกเขากำลังเยอะแยะนะครับ
บ้านผมเรียกอย่างนั้น
เลี้ยงปูเลี้ยงไม่ยากนะครับโยน ใส่ทุ่งนาก็อยู่ได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้คือปูนานะครับ ปูนาก็ตัวเล็กแล้วก็กล้ามก็จะดำทั้งตัวนะครับ อันนี้คือปูประเทศ ปูประเทศตัวเขาจะใหญ่ แล้วก็มีสีสันที่เป็นสีขาวนะครับ สายพันธุ์ยังไงมายังไงนะครับ หรือใครที่รู้จักชื่อจริง ๆ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้หน่อยครับ ครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณเสี่ยเอกนะครับ
ครับเดี๋ยวไปปล่อยเลยครับไปปล่อยเลย
ครับเดี๋ยวไปปล่อยครับ ขอบคุณเสี่ยเอกนะครับเสี่ยเอก อะไรนะ
ไรอ้อยเงินร้านนะ
เสี่ยเอกและโอ้ยงานนะครับ ฝากติดตามช่อง
ชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าจะไม่ขอเกิดเป็นคนนะขอบคุณมาก